งานไง
อืม
แล้วเขาก็มีด้วย <laughs> เขาก็ไม่ได้ไม่ขยันเลย
อ๋อแต่ทำงานใช่ไหม
อืม
ถึงจะอะไรอย่างนี้แต่ว่าทำงาน
อืมอืมโหแล้วหน้าที่การงานดีมาก แล้วแบบ ฟรีทุกอย่างอ่ะมันหาข้อเสียไม่เจออ่ะ เออเอาง่ายๆอ่ะเออเออ
อย่างเดียวอ่ะ
แบบ
แล้ว
บ้าน
ถ้าหน้าตาบุคลิกอะชอบใครมากกว่า
บ้าน ระแบบเลยอ่ะอันนั้นเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
อันนั้นจะเหมือนเป็น feel ดูภูมิฐานใช่ไหม
เออชอบแบบ ไม่ได้ relax casual ขนาดเนี้ยจะแบบ
เป๊ะแต่ตัวเป๊ะๆเป็นคนแบบมาแบบเนียบ
เป๊ะ เป๊ะ อ่า อ่า ลงแฟลกอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเป็นยีนเยินอะไรอย่างงี้ไม่ได้แบบ casual casual อะไรมาก มันอันนี้
คนละแนวอ่ะ
ไม่ได้
แล้วมอมไรใครอ่ะ
มัมก็ไลฟ์คนเนี้ยอยู่อะสิมัมก็คุยกันทุกวันเนี่ยมัมอะ
นี่หรือคนนู้น
อืม
นี้ อ๋อนู้น
อืม
ก็มัน
on phone on phone on phone every day อะ
ไม่
every day อะ
มันดูฝากชิดไว้ได้ไง
อืมคือเหมือนเขาก็สบายใจ
ทุกคนก็อยากให้ลูกแบบสบายอ่ะแบบ
ไง
คือสมัยนี้มันไม่ได้แต่ต้องเกิดกินจริงๆอ่ะ ฉันห่วงฉันมาทวงของฉันคือ
สองเดือนพอดีเลยอะ 2 เดือนพอดีเลยอะค่ะ
ให้รู้กันไปเลย มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะนั้นนะอย่าเข้าใจผิดนะคะ
อืม <laughs> ออกไปวีนเลยจ้าพอเขาวีนแล้วเขาใส่กลับจ้าช็อกไปเลยจ้า
อันนี้ก็เลยไม่อยากไม่รู้จะมียังไงใช่ไหม
เออยังไงล่ะ อึนอะคงอึนอึนงึนงึนมึนมึนตึมตึม อันนี้นี่ออกสื่อนะคะก็บางทีก็พูดเรื่องอื่นบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ ฉันคิดจะไม่ตัดไปเลย
เออ
ทำอะไรก่อนดีอะวันเนี้ย
พี่แดงอยู่ตลอดเลยอะ
กลับไปนอน
สนุกดีอะคุยเรื่องละครอะเมื่อกี้มันเนาะเรื่องเมื่อคืนอะ
เออ
<laughs> ที่ดูกันตบตีแย่งชิงสลิด
แบบแย่งแฟนชาวบ้านเนี่ย
อืม
อะไรยังไง
อืม
มันมวนท้องมันวิววิวอะ
ได้จะกินก็เดี๋ยวก็กลัวจะปวดฉี่อีกอะไรอีกเนี่ย
มันจะปวดอีกแล้ววะ
เออ
จิว่ายังไงต้องมีอีกก่อนเข้ารายการถ้าเกิดที่พี่บิวบอกเมื่อกี้ว่าถึงตีหนึ่งก็คง
อีกสักรอบเนาะ
ไม่ไหว
จิ๋วอันนี้กันไหมยาหม่องซีอีโอไม่ใช่ยาหม่องธรรมดานะแต่เป็นยาหม่องซีอีโอ
เฮ้ย ยังคุณสุภาชัยเหรอ
เออ
ได้มาจากไหนอะ
พี่ขวัญให้มาตอนหัวแตกไง
เฮ้ยยาหม่อง CEO
เออ
เฮ้ยเจ๋งอะ
เนาะทำยาหม่องแจกอะกิ๊บเก๋อะแล้วมีเขียนด้วยนะเขียนอะไรแบบเขียนโอเคอะ อืม
เอ้ยเป็นชาว True ไม่มีวิงเวียน
อืม เขาทำอะไรน่ารักเนาะ
เออดูแบบเก๋อะ
ผู้ชายจะแต่งตัวนานไปไหมอะมาได้ละ
นั่นสิ
ได้สลับกันบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ยนี่สักครึ่งแล้วนี่อีก10 นาที
โอ้
พอมาพอดีอะ
อีก20อะของพี่อะ
เฮ้ยทำไมนาฬิกาจิ๋วอีกแล้วอะ
อืมแต่ของจิ๋วเร็ว
อันนี้เร็วไป10จ้าแต่นาฬิกาปลุกช้าไปครึ่งชั่วโมงจ้า
อันนั้นช้าไปชั่วโมงจ้า นาฬิกาปลุกนี้ไม่ควรนะจ๊ะจะช้า
มันควรจะเป็นที่เร็วขึ้น
มันควรจะเป็นเร็วนะจ๊ะ ถ้าตั้งปลุกของจิ๋วคนเดียวนี้จ้าสายเลยจ้า เผลอๆขอแถมอีกอะ เนี่ย
เอ้ย ผัดกระถาวเลยค่ะ
อืม
ที่แต่โลกข่าวมันเป็นจริงนะที่ได้ยินคนถามต้องถามต่ออุ้ยพี่หญิงเลิศสุดอะ
ไหนอะ
เห็นมองชุดไปผ่านกระจกตู้เบเกอรี่เมื่อกี้พี่ฝ้ายไม่เห็นเป็นแบบ
อืมอืม
เป็นชุดแก้วๆทั้งตัวแล้วข้างในเป็นแบบเหมือนเดรสรัดอะ
อืม พี่หญิง
พี่หญิง costume ที่ไหนอะสวยทุก week อะ
พี่หญิงจะมา พี่หญิงจะมาฟิน อย่างนี้ไม่ได้นะคะ
แต่ week ที่ขาวส้มมันมีลินแน่เลยอะ
อืม
เมื่อวันนั้นเห็นอยู่
อืม พี่หญิงจะเกินหน้าเกินตาน้องๆไม่ได้นะคะ
กรอดนะกรอดนะคะ พี่หนิงมานี่แล้ว
พี่หนิงมาเมาส์กันแล้ว
ผูกพันนะกระเป๋าอะเป็นกระเป๋าที่ใช้ ชีวิตไม่เคยใช้กระเป๋า2
นานที่สุด
เดือนไม่เปลี่ยนอะแต่ใบนี้จ้า
พี่หนิงมาเมาส์กันแล้ว
เมา
ถึงเวลา feedback กันแล้วค่ะพี่หนิง
ช่องเจ็ดสีอ่ะ
วันนี้จะต้องให้ feedback กันว่าพี่หนิงเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้าง
ใช
สำหรั่ บโจทย์ week นี้อะค่ะ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
รู้สึกไงกับโจทย์วีคนี้คะ
โอ้ปวดหัวค่ะ
<laughs> พี่ว่าปวดหัวค่ะ
แล้วนี่ week ต่อไป week ที่9เนี่ยพี่หนิงคิดว่าพี่หนิงจะ ทนภายใต้ภาวะความกดดันได้ไหมคะ
อ๋อปล่อยวางค่ะ
แล้วพี่หนิงจะ ทำยอดเท่าไหร่คะอาทิตย์หน้า
อ๋อยอดอะไรคะยอดมะพร้าว
ยังไม่ผ่า
แต่สัปดาห์ที่คุณอยู่มา Balance Scorecard ไม่เคยผ่านเลย คุณ
คุณรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกไง
อ๋อไม่รู้เหมือนกันค่ะ ปวดหัวตอนนี้
พี่หนิงปวดหัว จะบอกว่าอะไรนะ
อ้าว อะไรอะ
<laughs>
เออ
ล่อมาชำแหละ
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย จับจริงอะไรจริงอ่ะ แล้วซีซั่นที่แล้วเขาผ่านแล้วพี่หนิง
ไหนไม่รู้
ซีซั่นที่แล้วอ่ะเขาบอกเขาผ่านนะเขาบอกเขาเข้ามา 2-3 วีเขาก็ผ่านแล้วว่า balance scorecard ของเขาอ่ะ
ใหญ่พูดเลยมัน shame อ่ะเข้าใจป่ะพี่ว่ามัน shame
โอ้
shame on you
โกรธอ่ะซีซั่นที่แล้วเขา ไม่มีแม่บ้านด้วยอ่ะ
พี่ไฟจะย้ำขึ้นมาทำไมบางคนอาจจะไม่รู้ตอนนี้แหละ บางทีก็เซ็งนะ
ตีสามที ไม่หรอกพี่ว่า
เฮ้ยวันนี้ขายได้เท่าไหร่อยากรู้
ปิดไปแล้ว
อ้าว อ๋อ สรุปยังไม่ได้เดเอ็นเลยจ้า
เอ็นละจ้า
เฮ้ยปั๊มกุญแจตู้เซฟไปยัง
เออ มาขโมยเงินสิ
หลังจากนั้นเนี่ยเดินเข้ามาออกมาเช็คสต็อกค่ะลืมของไว้ค่ะ
มาเช็คสต็อกค่ะแต่ต้องมาศุกร์เสาร์อะไรอย่างงี้นะ ไม่งั้นเงินจะน้อย
เย่
มันอย่ามาวันธรรมดา
รอบคอบแบบพี่ไฟ
<laughs> คิดแล้วอ่ะ
แรงค่ะให้น้ำจิ๋ว
เย่เย่เย่อ๋อ
ใครนะ
นี่ได้แล้วของฝ้าย
นี่อ่ะ อ่อนไปเลย
โอเค
เย่เย่
เย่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  อะไรอะของพี่หนิงนะกินน่ะ อันนี้เป็นยังไงอะ
น่าจะเป็นคุกกี้ป่ะ ชอบซื้อขนมน่ารักอ่ะ
แต่เชื่อว่าถ้าไม่ได้นั่งอยู่เนี้ยจะเป็นแบบไม่กล้ากิน
อืมอืม
วางไว้เพราะว่ารู้สึกมันน่ารัก
อืม
แต่อันเนี้ยชอบ
อืม
เวลากินน้ำแข็งใสอะ ขนมกรุบกริบมากเลย
แฮมบูเร่
ได้ไม่ต้องมองหรอก3 ปี On the floor
ถ้าเกิดว่าเป็นจริงนะจะ hit on the floor ทุกวันเลยจ้าไม่ทำอย่างอื่นเลยจ้า
จะแค่ดูความ เรียบร้อยรอบร้านนะคะ
ค่ะ ก็จะจัดอีเวนต์นะคะเรื่อยๆไม่ค่ะ
ไม่เดินไปแนะนำ iPad หรอคะ <laughs>
จัดอีเวนต์เรื่อยๆค่ะชอบจัดอีเวนต์
มีคำถามเรื่องมือถือถามไม่ได้นะคะ
ถามไม่ได้ค่ะ
คอมอย่าถาม
จบ ซื้อตรงไหนไปไอเทเลยค่ะ
เย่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  จะหลับแล้วนะเนี่ย
นั่นน่ะดิตาจะปิดแล้วว่าขนตาหนักด้วยอ่ะ บล็อกตาดำอย่างเดียวเท่านั้น ผิวมันเริ่มไม่ฟูแล้วอย่า
เฮ้ยอุ้ย หรอ
อืม
ผมคลายเร็ว
อืม
แต่ละ
ไปเติมอีกสักหน่อยได้ไหมเนี่ยไป434กันเถอะ
ปีเพิ่มได้ไหมเนี่ย434นี้ไม่มีโอกาสเลยอะจิว่า
อืม cannot เมื่อกี้ที่บอกที่เจออะที่ฮันจิบังอะหน้าพี่เป็นอย่างนี้เลยอะ แล้วทุกคนนี้แบบว่าไม่มีแบบว่า อะไรเลยนะคลิปคราวที่แล้วเนี่ยจัดเต็มเลยนะคะ
อะไรนะ
คลิปคราวที่แล้วอะค่ะเพื่อนๆแบบจัดเต็มไม่มีการแบบว่า secret อะไรกันแล้วนะคะ
เออเย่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  ก็เขาคงเห็นพี่ไฟจัดเต็มมาค่ะ
เต็มเหมือนกัน เต็มเหมือนกัน
ก็เลยคิดว่าโอ้ เปิดเผยกันนะฮะซ่าอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไฟแดงอยู่ตรงนี้ตลอดเลยอะคะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เอ๊ยยังไง
อะไรไง
จริงพี่น่าจะเติมไฟที่ปากนะ
อืม อ๋อ no no
แล้วต้องสีปากแดงด้วย
เซ็กซี่
Naughty Bitchy โอ้ย
คิดว่าเขาจะมาถ่ายเราเป็นปะ
<laughs> นั่นน่ะดิกำลังหันไปยิ้มอยู่แล้วใช่ไหม
เสีย self เสีย self
<laughs> กำลังแบบ
เสีย self อะ
ฮะ สองนาที
เอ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 
เอะเอะเอะ
ตอนที่ไฟออกมาแล้วมีนี่ปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
เออ ก็ดีนะ
ปั๊บ ปั๊บปุ๊บปั๊บ
มา
แล้วเจ๊แต่งหน้าอยู่เจ๊บอกว่า เพลงเนี้ยนะ ถ้าไปในผับนะคะก็เธอเต้น
เออ
แข่งกันเลยจ้า
จ้าอย่างนี้เลยนะจ๊ะ
แล้วอย่ามาเต้นโดนนะจ๊ะตบจ้ะเจ๊บอกใช่อย่าเต้นโดนเจ๊ตบ
ว้า จิ๋ว
น้องตั้มน่ารักมาก thank you
มอง ร้านไว้ค่ะมองร้านไว้ค่ะ อะไรอยู่ตรงไหนอะไร
เฮ้ยตู้เย็นปิดอยู่สนิทป่าวะ
เฮ้ยไม่สนิทอ๋อเขาวางขนมผิดแบบ
ไม่นิด มา
เราต้องวางขนมอีกแบบนึง
พี่ไฟไม่ควรก้มนะคะ
ไม่ควรค่ะ
เดี๋ยวเดียวเองค่ะ
แล้วไหวเหรอฮะ
เฮ้ยมันไม่ได้พี่ไฟ มันไม่พอ
ใช่ไหมมันเอียงไม่ได้อ่ะ
จริงๆมันปิดสนิทแต่ว่าต้องลองแบบปิดแรงๆ
โอ้โห กระเทือนไปหมดเลยค่ะ
พี่ไฟ เร็วเร็วเร็ว
ใครอะ
เก๋
อ๋อนึกว่าพี่เอกนึกว่าคนอื่นด้วย ฮะ